สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาดูต้นพริกนะคะ ซึ่งเป็นพริกขี้หนูขาวนะคะที่ปลูกไว้นะ แต่ไม่แน่ใจว่าต่ายเรียกชื่อเอ่อพริกถูกหรือเปล่านะคะ พอดีว่าต้นพริกเหล่านี้นะคะต่ายปลูกไว้ท้ายสวนค่ะทุกคนเนี่ยค่ะก็ไม่ได้ปลูกในกระถาง ไม่ได้ปลูกในล้อยางนะคะ ก็ปลูกไว้เอ่อปลูกลงดินธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะของต้นพริกเขาก็เจริญเติบโตสมบูรณ์ดีค่ะ ใบค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบแบบเพียบเลยนะ ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของใบเหลืองอยู่บ้างค่ะ แต่ถ้าดูจากผลผลิตนะคะที่ต่ายได้เก็บนะ ต่ายก็เก็บกินมา สองถึงสาม รอบแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมวิธีการบำรุงต้นพริกกันค่ะ ว่าต่ายใช้สูตรไหนบำรุงด้วยอะไรนะคะ ต้นพริกถึงได้สมบูรณ์แล้วก็ออกผลผลิตเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ และสูตรที่ต่ายใช้นะคะสำหรับวิธีการดูแลต้นพริกนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นน้ำหมักปลีกล้วยนะคะนี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวต่ายจะพามาดูในถังหมักนะคะ ตัวนี้เนี่ยแต่หมักได้ที่แล้วนะคะ บางคนนะคะที่หมักเนี่ยก็อาจจะมีราขาวๆขึ้นเหมือนต่ายนะคะ เห็นไหมเอ่ยเราสังเกตว่าจะมีราขาวๆขึ้นไม่ต้องตกใจนะคะ ในกระบวนการหมักเนี่ยเขาก็จะมีราเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ตัวนี้จะเป็นราดีค่ะ เนี่ยค่ะก็ตักน้ำหมักนะคะมาประมาณนี้แล้วเราก็เอาไปผสมกับน้ำเปล่านะคะ ราดรดเป็นประจำนะคะ ทุกๆ สี่ถึงห้า วันนะ แล้วก็ในถังหมักตัวนี้เนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นถังเล็กนะ วันนี้ต่ายก็จะมาทำน้ำหมักปลีกล้วยเพิ่มค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนเลยนะคะว่าในระหว่างที่เราหมักไปแล้ว ใช้เกือบหมดแล้ว เราจะสามารถทำเพิ่มต่อไปได้ไหมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีค่ะ นี่ค่ะทุกคนตัวนี้นะคะก็เป็นหัวปลีนะ วันนี้ต่ายทำมาเพิ่มอีกสองหัวนะคะ หามาเพิ่มสองหัวตรงก้านมันเราก็ตัดออกนะคะ อ่า ทีนี้พวกดอกนะคะต่ายก็จะไม่ทิ้งนะคะ แต่อาจจะเรียกไม่ถูกนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ แบบเนี้ยก็คือไม่ทิ้งนะคะ เราก็เก็บไว้ นี่ค่ะ แล้วต่ายก็จะใส่ในกระบะดำนี้ไว้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็หั่นตามปกติเลย พยายามหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เขาจะได้ย่อยค่ะ ใส่ลงไปเพิ่มได้เลยนะคะ ทุกคน ใบนี้ถ้าหั่นยากเนี่ย เพราะว่าเขามีความเหนียวนะคะ เราก็ฉีกได้ค่ะ ในปลีกล้วยนะคะ เขาจะมีคุณสมบัติเยอะมากๆเลยค่ะ ต้นกล้วยหนึ่งต้นนะคะ ประโยชน์เยอะมากตั้งแต่ผลกล้วย ปลีกล้วยนะคะต้นกล้วยนะคะ หรือว่าหน่อกล้วยเนี่ย เอามาทำจุลินทรีย์หน่อกล้วย เอามาทำปุ๋ยหมักต่างๆนะ เรียกได้ว่าประโยชน์เยอะจริงๆเลยค่ะ ผลกล้วยนะคะ เปลือกเขาก็มีประโยชน์นะทุกคน เอามาทำเป็นน้ำหมักเปลือกกล้วยได้อีกนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะสำหรับประโยชน์จากต้นกล้วยนะคะ อ่าทีนี้เราก็ทำการหั่นเลยนะคะ พยายามหั่นให้ละเอียด ใครจะหั่นแล้วก็เอาเข้าเครื่องปั่นอีกทีหนึ่งแบบนั้นก็ได้เหมือนกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ต่ายก็ได้ทำการหั่นปลีกล้วยนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่เพิ่มในถังหมักได้เลยนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะสงสัยว่าเราต้องแยกถังหมักหรือว่าเราใส่เพิ่มได้เลยนะคะ โดยปกติที่ต่ายทำเนี่ยต่ายจะใส่เพิ่มลงไปเลยนะ แล้วก็หมักต่ออีกเพียงเจ็ดวันเท่านั้นค่ะ แล้วค่อยนำมาใช้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันต่อเลยนะคะ ก็กลับมาที่ถังหมักนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ถังหมักปลีกล้วยของเราตัวนี้เนี่ยคือเป็นแล้วใช้งานไปแล้วนะคะ ตอนแรกเนี่ยเยอะกว่านี้แต่ใช้งานลดลงมาเหลือไม่ถึงครึ่งถังแล้วนะคะ ก็เลยมาทำเพิ่มนะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลย ปลีกล้วยที่เราเพิ่งหั่น เมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วการที่เราเติมปลีกล้วยลงไปเนี่ย เราก็ต้องเติมกากน้ำตาลลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นกากน้ำตาล กากน้ำตาลประมาณครึ่งกิโล คนให้เข้ากัน นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มน้ำลงไปอีกสักหนึ่งลิตรนะคะ น้ำเปล่านะ จะใช้เป็นน้ำเปล่านะคะ หรือว่าบางคนจะใช้เป็นน้ำฝนก็ได้ น้ำประปาหรือน้ำฝนก็ได้นะคะ พูดผิดไป ใช้น้ำฝนก็ได้ค่ะ ใช้น้ำประปา น้ำประปาก็ได้ค่ะ นะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ สักหน่อยเนาะ ทำการหมักต่ออีกเจ็ดวันค่ะ สูตรนี้ใช้ดีมากๆเลยนะคะ ต่ายได้รับการแนะนำมาจากแม่นะคะ ของเพื่อนเนาะ คุณแม่ของเพื่อนนะคะ เขาหมักไว้แล้วเขาก็เอาไว้ราดรดต้นถั่วค่ะ ปรากฏว่าต้นถั่วฝักยาวของเขาเนี่ยออกผลผลิตดีมากเลย ต่ายก็เลยนำมาทำแล้วก็ลองใช้ดูนะคะ แล้วก็ไม่เพียงแค่ใช้กับต้นถั่วนะคะ ยังสามารถใช้กับต้นพริกต้นพืชผักอื่นๆนะคะ อย่างเช่นมะเขือเปราะมะเขือเทศได้เหมือนกันค่ะ และยังสามารถใช้กับไม้ประดับต่างๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอโกนิมาหรือบอนสีนะคะ ลองทำดูนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ